ทบทวนโอวาท สภาธรรมกายสากลวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำความดีตลอดพรรษา เราได้ตั้งมโนปณิธานเอาไว้ว่า ภายในพรรษานี้ สิ่งอะไรที่เป็นทางมาแห่งบุญกุศล เราจะทุ่มเทชีวิตจิตใจ ตักตวงให้ได้บุญกุศลให้มากๆ เพื่อให้เป็นกำลังแห่งการบรรลุธรรมของเรา วันแรกของการเข้าพรรษา ถ้าเราเริ่มต้นด้วยจิตที่เป็นกุศล ไม่ให้สิ่งที่เป็นบาปอกุศลเข้ามาสิงจิตได้ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่า ภายในพรรษานี้ จะเป็นพรรษาแห่งความสมปรารถนาของเรา ที่เราได้ตั้งใจกันมายาวนาน ในช่วงเข้าพรรษาตลอดสามเดือน หลวงพ่อว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่เราจะได้ถือโอกาสนี้ สั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ให้จำพรรษาในวงกาย การจำพรรษาของพวกเรา ซึ่งไม่ใช่พระภิกษุสามเณรนั้น หลวงพ่อได้เคยบอกไว้ว่า ให้เรากำหนดว่า เราจะจำพรรษากละภายในวงกายของเรา กายยาววาหนาคืบกว้างศอก ในปริมณฑลของใจเรา คือให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในทุกอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดิน ในทุกกิจกรรม เท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่าเรายังต้องทำมาหากิน ศึกษาเล่าเรียน ยังต้องครองเรือนอยู่ แต่เราก็จะพยายามทำให้ได้ ให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา ให้ทำความรู้สึกว่าเราเป็นพระ พระเป็นเรา พยายามทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอทุกวันเลย อย่างนี้จึงจะเป็นทางมาแห่งบุญกุศลทั้งหลาย กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดก็จะเกิด ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญรุ่งเรือง นำเราเข้าไปถึงพระรัตนตรัย ในตัวของเราได้ สอง ช่วยกันทำความสะอาดบ้านของเรา ให้เป็นบ้านที่น่าอยู่ น่าประพฤติปฏิบัติธรรม ตามส่วนของคฤหัสถ์ โดยทำความสะอาดห้องพระเป็นห้องแรกก่อน แล้วก็ตามด้วยห้องอื่นๆภายในบ้าน โดยเฉพาะห้องพระ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของครอบครัว จะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ทำความสะอาด ให้สถานที่นั้นเหมาะสม ที่จะเป็นที่ประทับของพระบรมศาสดา คือพุทธปฏิมากร ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ อย่าให้มีหยักเยื่อหยักใยฝุ่นละอองต่างๆ ถ้าห้องพระสะอาด เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย เขาจะได้มาเคารพกราบไหว้บูชา เมื่อเทวดามากราบไหว้บูชา ก็จะตามรักษาเรา สิริมงคลก็จะเกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นที่มานอนแห่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย สาม ช่วยกันสร้างบรรยากาศที่ดีภายในบ้าน ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจา พูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ ให้เป็นที่บันเทิงใจ อย่าให้มีคำหยาบ บรรยากาศดีๆก็จะเกิดขึ้นภายในบ้านของเรา เทวดาจะได้อนุโมทนาสาธุการ สี่ ชักชวนกันประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันทั้งบ้าน ตลอดพรรษา ห้า คุณธรรมหนึ่งข้อ ที่เราอยากจะฝึกเพิ่มเติม เช่นสมมติว่า เราจะเพิ่มคุณธรรมว่า พรรษานี้ เราจะไม่เป็นคนมักโกรธ เพราะปกติเป็นคนโกรธง่าย หายเร็ว พรรษานี้ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า เราจะมีสติ จะไม่ให้ความโกรธ ความฉุนเฉียว เจ้าอารมณ์ เกิดขึ้นตลอดหนึ่งพรรษา ก็ค่อยลดละเลิก เอาพรรษาละหนึ่งข้อ เราจะเพิ่มคุณธรรมข้อไหนก็ได้นะ แล้วก็ตั้งใจมั่น รักษาให้ได้ตลอดทั้งพรรษา ออกพรรษาแล้ว เราตามรึกถึงนึกย้อนหลัง จะได้มีความปลื้มปิติยินดี ในการกระทำของเราว่า เออ คนอย่างเรา สามารถสร้างคุณธรรมให้บังเกิดขึ้นได้ ความปีติปราโมทย์ใจก็จะเกิดขึ้น จะนำมาซึ่งการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้น เริ่มกันวันนี้เลยนะ ทบทวนโอวาทเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เข้าพรรษาเข้าถึงธรรม
วันเข้าพรรษา วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนดสามเดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็น
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม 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 ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศาสตร์ตลอดไตรมาสอยู่จำพรรษา บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญา
แสวงหาธรรมกายในกลางกายตน พุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาท
ใจไม่คลาดจากศูนย์กลางกายในทุกแห่งหน จำพรรษาน้อมพระไว้ในกมล นี่แหละทางหลุดพ้นวังวน
เข้าพรรษา
แห่งมาร
เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา
เข้าพรรษา
เข้าถึงธรรม
เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา
เข้าถึงธรรม เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญตักบาตรไม่ขาดแม้เพียงวันเดียว รักษาศีลนั่งธรรมะ วันพระศีลแปดแน่นเหนียว
อบายมุขไม่ข้องไม่เกี่ยว มุ่งมั่นใจเหนียวพระนิพพาน
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เข้าพรรษาต้องเข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม